ว่าไงวัยรุ่นนิวเชฟจัดมาให้อีกแล้ว ยังมีผู้ใดมักผู้ใดชอบผู้ใดอยากได้อยู่บองบสองแสนส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน บัตรประชาชนใบเดียวก็ซื้อได้ป๋ายะจัดให้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนอื่นทักทายพี่น้องกันเนาะสวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดี มีเวลาให้ว่ายน้ำเป็นขับฟอร์รารี่ติดแก๊สเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเมื่อนี้จัดมาใหม่ครับสำหรับกระบะนิวเชฟ สองจุดห้า แอล ที Duramax หก สปีดตัวท็อปนะครับ เชฟมันกับสีมีด้วยกัน สาม รุ่นนะครับผม สาม โต ตัว แอล เอส ก็คือตัวรองนะครับ แอล ที ก็คือตัวท็อปตัวกลางนะครับ แล้วก็ แอล ที แซด นะครับ แอล ที แซด คือตัวยกสูงนะครับผม แล้วก็มี แอล ที แซด เซเว่น วัน นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม มันก็จะมีรุ่น S รุ่นย่อยของมัน รุ่น สี่ ประตู รุ่นแคปอย่างไรโตนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับของกระบะแคปตัวเตี้ยนะครับผม แอล ที Duramax หก สปีดนะครับผม ท็อปยังไงไปนะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับพี่น้องครับ สีขาว รถสวยบางเดิมนะครับ มาพร้อมกับแม็กเวลแม็กใหม่ยางใหม่นะครับผม ด้านหลังจัดทรงล้นๆนิดนึงนะครับ พี่น้องอยากได้แบบว่าบ่ล้น อยากได้เดิมๆนะ บอกป๋านะ เดี๋ยวป๋าเฮ็ดไห้นะครับผม เดี๋ยวป๋าสิจัดส่งไห้เพราะว่ามันสิเป็นขวัญใจด่านตรวจตำรวจสิเอิ่นทุกด่านโพดนะครับ เดี๋ยวเจ้าสิได้ต้องเสียค่าบักเอ็มลอยเด้นะครับ รถเดิมเพจเดิมเห็นบ่แผ่นเพจ อย่าไปลอก อย่าไปดึงออกได้ดึงออกเสียราคาทันทีเลยได้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับข้างนงข้างในกว้างขวาง เชฟนี่ผู้โดยสารด้านหลังนี่เขานั่งบ่เบียดบ่เมื่อยเด้เพราะมันกว้างนะครับ พี่น้องมันกว้างดีนะครับแต่เป็นรุ่นบักไอ้ใหม่ๆนะครับแต่บ่แม่นรุ่นเชฟนี่แคบยังบักรุ่นนี่ก็แคบนะถ้าเป็นแคบนี่แคบนะครับด้านลงด้านหลังเดิมๆรถเปื้อนขี้ฝนมาเด้อเพราะว่ารถมาจากกรุงเทพกรุงไทยนะครับลุยฝนมามื้อนี้ฝนตกนะครับ เอามาจอดมาพี่ เดี๋ยวคอยกะสีล่างเฮ็ดความสะอาดให้นะครับ พี่น้องพี่น้องกะสิได้รถสวยๆล่ะไป สีขาวหล่อๆนะครับ ผมเลขไมล์หกหมื่นโล ไม่น้อยหน่อยพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยนะครับแต่แม่นงามแต่แม่นสวยแท้ Duramax หก สปีด นี่ตัวท็อปมันเป็นจังไดนะครับ มันต่างกันอยู่หมองนี้ครับ หน้าจอนะครับ หน้าจอถ้าเป็นตัวอ่า แอล เอส ก็คือมันจะเป็นวิทยุสองดินนะครับผมแต่อันนี้เป็นหน้าจอก็คือ มีกล่องทงกล่องถอยน้ำมั้งแมนบอกว่า ลืมแล้ว เออมันสิมีกล่องถอยน้ำมันสิมีกล่องถอยบอกตัวนี้นะครับผมอ่ามาดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องเดิมบ่เนาะเบิ่งไปน้ำกันมีวัดบูทหนึ่งโตเด้อ โอ้ยเครื่องเดิมหมดเลยพี่น้อง นะครับฝากระโปรงมีห้อยถอดคือสิเคยใส่ฝาคาร์บอนมาแต่เครื่องเดิมใส่ในเดิม ใส่ไอ้ทออันนี้ก็เดิมหมดทอยงทอยางเดิมหมดนะครับผมข้างนงข้างหน้าเดิมหมดพี่น้องเอ้ย งามๆเลยนะครับผมเอาไป ฟรี ฟรีจองนะครับฟรีจองใส่บัตรประชาชนใบเดียวออกรถคันนี้นะครับผมเพราะว่ามันจัดไฟแนนซ์มาได้ซื้อเงินสดงบ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับปี สองพันสิบแปด ราคานี้มีส่วนลดลองมาขับมาขี่มักชอบถูกใจราคาเว้าได้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเป็นกำลังใจให้ป๋าพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดป๋ายะใจดีป๋ายะขวัญใจคนจนป๋ายะของแท้กดแชร์ไปเด้อพี่น้องเด้อแจ๋ว